วันนี้นะคะมีคนปรึกษาหมอด้วยเรื่อง มีตาขาว รอบๆตาดำ ถ้าใครอยากรู้จักภาวะนี้แล้วก็วิธีแก้ไขจะทำยังไงไปฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะหมอพรรักษ์จักษุแพทย์เฉพาะทางด้านต้อหินนะคะ แต่ก่อนอื่นที่จะไปถึงตรงนั้นอยากจะอธิบายแบบนี้นะคะ ตัวตาดำที่เราพูดถึงที่เรา นึกถึงเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยมันคือ อวัยวะที่เรียกว่ากระจกตา กระจกตาเนี่ยมันไม่ได้เป็นสีดำมันเป็นสีใสไม่มีสี เพราะว่าถ้าเป็นสีดำมันอยู่หน้าสุดของตานะ ถ้ามันเป็นสีดำเนี่ยแสงมันก็จะเข้าไม่ได้ใช่ไหม ดังนั้นมันต้องเป็นอวัยวะที่ใสไม่มีสีค่ะ ทีนี้ทำไมเราถึงเห็นเป็นสีดำก็เนื่องจากว่าตัวใต้ต่อกระจกตาลึกเข้าไปข้างใน มันมีสิ่งที่เรียกว่าม่านตา ม่านตาของคนไทยกับคนเอเชียก็คือเป็นสีดำ ดังนั้นเราก็เลยเห็นเป็นสีดำก็เลยเรียกว่าตาดำ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นฝรั่งหรือคนยุโรปก็จะเห็นเป็นสีเขียวไม่ก็สีฟ้าพอเข้าใจแล้วนะคะ
เข้าใจ
ตัวที่เกาะที่สีขาวเกาะเนี่ยมันไม่ได้เกาะอยู่ที่ม่านตา มันเกาะอยู่ที่ไอ้ใสๆนั่นแหละ มันเกาะที่กระจกตา ตัวที่มันเกาะเนี่ย มันจะเป็นภาวะหนึ่งที่พบบ่อยมากๆ โดยเฉพาะคนที่อายุ 50 ปีขึ้นไปนะ จะเป็นความเสื่อมของร่างกายนี่แหละที่ทำให้เกิดเห็นกระจกตาเนี่ยเป็นสีขาวรอบๆ เหมือนกับภาวะผมงอก
ภาวะนี้นะคะจะเรียกว่าอาคัสซิไนลิสนั่นเอง
นี่มันเกิดจากอะไร ไอตัวสีขาวที่มันเกาะที่กระจกตาเนี่ย มันก็คือตัวไขมันนั่นเองนะคะ ไขมันที่เรียกว่าคอเลสเตอรอลชนิด LDL ไขมันไม่ดีนะ แต่ทีนี้ถ้าเกิด เจอในคนที่อายุมากกว่า 50 ปีก็ไม่ต้องทำอะไรนะคะ มันก็จะไป ไม่หายไปแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้น แต่การที่มันอยู่อย่างนั้นมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อการมองเห็นอะไร มีภาวะอื่นไหมที่เป็นลักษณะเหมือนแบบนี้ ตอบเลยว่ามีนะคะ มีทั้งหมด 4 ภาวะนี้ อันแรกก็คือเป็น dystrophic calcification ไม่ต้องตกใจ แทนที่มันจะเป็นไขมันนะ แต่มันก็เป็นแคลเซียมขึ้นมา ทีนี้การที่มันเป็นแคลเซียมนะคะ มันจะไม่แบบเหมือนเกาะแล้วก็เรียบเนียนเหมือนไขมัน มันจะมีลักษณะความตะปุ่มตะป่ำแล้วก็เกาะไม่สม่ำเสมอ แล้วก็เกาะผิวๆกว่า ไม่ได้กินลึกเข้าไปที่ชั้นของกระจกตา แล้วก็มีอาการเคืองร่วมด้วย ดังนั้นแคลเซียมเนี่ยก็จะมีลักษณะเฉพาะของแคลเซียม ซึ่งสามารถดูออกด้วยการส่องกล้อง ภาวะที่ 2 คือภาวะ posterior embryotoxon ช่างมัน เป็นภาวะที่เกิดขึ้นมาแล้วก็เป็นเลยนะคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเห็นตั้งแต่เด็กไม่ได้เห็นแบบ โตมา 50 ปีแบบนี้ อีกอย่างหนึ่งภาวะ posterior embryotoxon เนี่ยมันจะมีภาวะอื่นร่วมด้วย และมันก็อาจจะทำให้เป็นต้อหินร่วมด้วยค่ะ ต่อมาอันที่ 3 ก็คือ สิ่งที่มันเกาะไม่ใช่ไขมันแต่เป็น copper ทองแดงพอมันเกาะอ่ะมันเป็นทองแดงใช่ปะสีมันก็จะไม่เป็นสีขาวละมันก็จะออกเหลืองๆและภาวะ copper ที่มันเยอะมากๆในร่างกายแล้วถึงมาเกาะที่ตัวตาเนี่ยมันก็จะมีโรคโรคหนึ่งเรียกว่า Wilson disease สิ่งที่เกาะก็จะเรียกว่า KF ring ช่างมัน ก็ให้รู้ไว้ว่ามันมีสารอื่นๆมาเกาะได้เหมือนกันต่อมาภาวะที่4อันนี้อาจจะเจอนะคะเป็นภาวะที่เรียกว่า pannus หรือว่าการที่ตัว เซลล์ที่อยู่ขั้นกลางระหว่างกระจกตากับเยื่อบุตาเนี่ยมันตายไปพอตายไปเนี่ย เส้นเลือดหรือว่าเยื่อบุตาเนี่ยมันก็จะงอกมาที่กระจกตาดำเพื่อที่จะแบบเข้ามาอะไรเงี้ยไม่ว่าอะไรก็ตามที่ทำให้ตัวเซลล์ที่เรียกว่า limbus เนี่ยมันตายไปภาวะนั้นก็จะเกิดขาวๆรอบกระจกตาได้เช่นการใส่คอนแทคเลนส์ที่รัดแน่นเกินไปกระจกตาแบบขาดออกซิเจนก็จะเกิดภาวะนี้ได้หรือตัวเซลล์เนี่ยมันโดนทำลาย โดนไฟไหม้แพ้ยาอย่างรุนแรงอักเสบอย่างรุนแรงเนี่ยก็เป็นได้นะคะทีนี้รู้ทั้งหมด4อย่างแล้วนะว่ามันสามารถที่ทำให้เกิดขาวๆที่กระจกตาได้แต่ว่าทั้ง4อย่างเนี่ยไม่ได้พบบ่อยเท่ากับภาวะ arcus senilis ที่พูดถึงเลยนะคะทีนี้วิธีแก้เราจะทำยังไงดีถ้าเราเฮ้ยฉันสังเกตเห็นว่ากระจกตาฉันเป็นสีขาวฉันทำไงดี 1. ดูอายุของตัวเองก่อนถ้าตัวเองอายุมากกว่า50ปีแล้วมีสีขาว2อัน เท่ากันเลยเรียบๆเนียนๆแบบนี้ไม่ต้องทำอะไรค่ะ ก็ มั่นใจได้ว่าแบบเหมือน ปลอดภัย ไม่เป็นอันตรายไม่ทำให้ตามัวเป็นภาวะเหมือนผมงอกที่เกิดขึ้นได้ตามอายุที่มากขึ้นนะ ต่อมาถ้าเกิดว่าอายุน้อยกว่า40เฮ้ยฉันเป็นอะไรหรือเปล่าอันนี้ต้องแก้โดยการ ไปตรวจเลือดไขมัน เพื่อดูภาวะ LDL คอเลสเตอรอลว่ามีสูงเปล่าอย่างที่3ที่จะต้องทำที่จะต้องแก้ถ้าสมมติว่ามีขาวๆรอบ ตาดำและอายุน้อยและไขมันสูงอันนี้ต้องไปพบหมออายุรกรรมด่วนเลยนะคะเพราะว่ามีความเสี่ยงในการที่จะเป็นโรคหัวใจค่ะอาจจะต้องแบบไปวิ่งสายพานตรวจเพิ่มเติมตรวจเอ็กซเรย์ดูว่ามีหัวใจโตไหมหรือว่าตรวจเอ็กโคอันนี้ก็แล้วแต่ก็ต้องไปปรึกษาคุณหมอเขาดูว่าเราเนี่ยมีความเสี่ยงมากน้อยแค่ไหนจะได้ปรับพฤติกรรมนะคะเช่นลดอาหารมันงดสูบบุหรี่หรือว่าพฤติกรรมต่างๆที่อาจจะทำให้เป็นโรคหัวใจในอนาคตได้ค่ะ สำหรับเนื้อหาในวันนี้ก็จบลงแล้วนะคะใครชอบคลิปนี้หรือใครมีเพื่อนที่กำลังแบบกังวลว่าจะเป็นตาขาวอยู่รอบๆตาดำเนี่ยฝากแชร์ฝากกดไลค์ไปให้เพื่อนๆด้วยนะคะใครที่ต้องการติดตามหมอนะคะสามารถติดตามได้ที่ช่อง YouTube TikTok IG Facebook นะเพื่อที่จะรับความรู้แล้วก็เพื่อที่จะมีคำถามอะไรเนี่ยสามารถ direct message มาหาได้ตลอดเลยนะคะ เดี๋ยวหมอจะเข้ามาตอบให้ทุกคนค่ะสำหรับวันนี้หมอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ